อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจเจแมวครับ วันนี้ก็นำเสนอการเช็คโค้ดนะครับ ซ่อมแอร์ SHARP INVERTER นะครับ รุ่นไม่ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เพื่อนช่างเรามาเดี๋ยวจะลองเช็คโค้ดดูนะครับ มาดูบอร์ดกันแล้วกัน ซ่อมพอดีช่างแมวก็ไม่มีตารางโค้ดเหมือนกันนะครับ หน้าตาประมาณนี้มอเตอร์ อ่าเป็นอ่ามอเตอร์ก็เย็นเป็น เอ ซี นะครับ เอ ซี ตัวนี้เป็น เอ ซี สิบแปด วัตต์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะครับ บอร์ดคอยล์ร้อนก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังขาดอ่า พัดลมคอยล์ร้อนอยู่นะครับ จะลองเช็คโค้ดดูนะครับ ต่อก็ต่อด้วยการเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยววัดไฟ ไฟสื่อสารกันละกันตอนนี้ช่างแมวย้าย อ่าเนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็ย้ายซ็อกเก็ตนี้นะครับ ไอ้ที่อยู่ขาสองนะครับ มาต่อที่ขากาวพอเสียบไว้ test test ซ่อมเอานะครับ เดี๋ยววัดแรงไฟกัน เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยววัดไฟ เอ ซี กัน ทั้ง เอ ซี ก่อนนะครับวัดนี้ ไฟ เอ ซี ดูก่อน สองร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับไฟ เอ ซี อ่ะกลับหัวกลับหางนิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปดถ้าเป็นจริงๆจะอยู่นั่นจริงๆจะอยู่นี่ขาสองนะต้องวัดสองนะครับแต่ใช่ไหมเอาย้ายซ็อกเก็ตมาเพื่อจะได้เสียบได้พอดี ขาสองตอนนี้มันมีแค่ซ็อกเก็ตเดียวนะครับ วัดไฟพันนะครับ สิบโวลต์นะครับตอนนี้มันตัดกระพริบอยู่นะครับตัดก็คือตัดมีปัญหาอยู่ นะครับ โอเคเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวปิดกันนะครับ ถอดปิดถอดปลั๊กกัน รีเซ็ตให้ไฟมันกลับมาก่อนนะครับ โอเค เสียบปลั๊กใหม่ วัด N กับขาสองนะแต่นี่มันย้ายมาตรงขากาวก่อน ตอนนี้รู้สึกไม่ถึง ไม่ถึงสิบสองโวลต์นะครับ C ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ C ยี่สิบเก้าก็มีเปลี่ยน เปิดนะครับ อ้าวเป็น เอ ซี อยู่โทษที ต้องตั้งเป็น ดี ซี นะครับ ก็สูงสุดนะครับสิบหกเอ๊ะ สิบหกโวลต์นะครับ ส่วนรีเลย์ on ตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวจับกระแสนะครับ กระแส อ่ะจับกระแสไม่ขึ้นเลย ตั้งสองแอมป์แล้วกัน ศูนย์จุด สี่หก นะครับ พัดลมหมุนนะครับ เราตั้งยี่สิบแอมป์ ไม่ค่อยขึ้น จริงถ้าวัดมันจะขึ้น ขึ้นน้อยอยู่นะครับตอนนี้ ตัวเล็กได้มั้ง เปิดแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับ เปิดใหม่ต้องรอหน่วงเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่มีพัดลมคอยร้อนนะครับ โอเคเริ่มทำงาน อ่า งานไปเดี๋ยวตัดเลย ไฟถูกด้วยนะ ลาย โอเคลายถูกนะครับหนึ่งลาย สอง เอ็น อ่ะตัดแล้วนะครับ ปกติบางทีเดี๋ยว เดี๋ยวเช็คให้ดูโค้ดก่อนแล้วกัน จริงมันจะรันอยู่นานอยู่ อ่ะกด เช็คโค้ดนะครับ จริงจะ รันได้นานอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้ช่างแมวน่าจะ ปิดไว้แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเป็นอาการกันถอดปลั๊กกัน ให้ไฟเขา reset ดีๆกัน อ่ะเปิดใหม่อีกทีนะครับ พัดลมก็ยังทำงานนะครับ กระแส อ่าตัวนี้ตัวนี้ตั้งไม่มีขึ้นเลยต้องตั้งสองแอมป์ ตั้งสองแอมป์ขึ้น ศูนย์ จุดศูนย์สี่ สาม นะครับ ต่ออุปกรณ์ไม่ครบนะครับ เพราะว่า จริงๆ ถ้าต่อมอเตอร์สวงสวินอะไรมันจะขึ้นอยู่ ตอนนี้ตั้ง ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตั้งสองแอมป์เพื่อ มันเห็นไม่ชัดพอดีต่อมอเตอร์สวิงอะไรก็ไม่ได้ต่อนะฮะกระแสไฟมันก็เลยขึ้นน้อยนะครับ โอเค รอแป๊บนึงฮะจะลองอ่าโอเคเริ่มทำงานแล้ว อ่ะตั้งไปที่ อ่าไม่ขึ้นวะยี่สิบแอมป์ เตอร์ช่างแมวต้องไหมเนี่ย อ่าเนี่ยศูนย์จุดสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับห้าสิบ ตั้งยี่สิบแอมป์นะครับ ของทำงานนะครับ ยังฟีดฟีดเลย มือกด อ่าแอมป์ขึ้นนะครับ เปิด ดูสิ ศูนย์จุดเก้าห้านะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ยังไม่ตัดนะครับ ตัดแล้วครับ ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ติดค้างอยู่นะครับ โอเคมาเช็คโค้ดก่อน ปิดนะครับ กดปิดก่อนนะครับแล้วกด ตัวเทมลดอุณหภูมินะครับแช่นะครับ ให้ขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วกดโค้ดนะฮะขึ้นด้านบนนะครับลูกศรขึ้นนะครับ ยิงที่ตัวรับรีโมทนะครับ โอเคโค้ดแรกนะโค้ดหน้าสิบเอ็ดนะครับ โอเคครับดูตามเอานี่นะครับ ช่างแมวก็ไม่มีตารางโค้ดเหมือนกันนะครับโอเคเช็คโค้ดหลังนะครับ กดอ่าตรงนี้ พัดลมนะครับรูปสัญลักษณ์พัดลม อืมขึ้นศูนย์นะครับ โอเค อ่าลบห้านะครับโค้ดหลัง ตัวนี้ได้ถึงลบเจ็ดนะครับ โอเคกดกดแช่ กดแช่มาอีกนะครับ อ่าเรากดปิดก็ได้อ่ะกดปิดออก กดไอ้นี่ใหม่ อ่ากดโค้ดศูนย์ศูนย์ใหม่นะครับ ดูตัวนี้จะถึงเท่าไหร่นะครับ อ่าสิบเอ็ดอยู่ดีนะครับ กดลูกศรขึ้นนะครับ อ่าได้ถึงสามสิบเอ็ดนะครับ โอเค โอเค โค้ดก็เป็นลบห้านะครับ อ่าแล้วก็หลอด ไฟสีฟ้ากระพริบนะครับ อ่าแล้วก็เขียวนะครับ อ่าต่อด้วยส้มนะครับ ไม่รู้โค้ดเหมือนกันนะครับ อืมก็จะวนเวียนประมาณนี้ โอเค อ่านะครับ เป็นการเช็คโค้ดนะครับ จะต้องหาตารางโค้ดอีกทีนะครับ อืม ครับแอร์อินเวอร์เตอร์ Sharp นะครับ โค้ดนี้แหละแต่ต่ออุปกรณ์ไม่ครบนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเคโค้ดก็อย่างที่ว่า สิบเอ็ด แล้วก็ลบห้านะครับ โค้ดหน้าโค้ดหลังก็ลบห้า ช่างแมวก็ไม่ค่อยได้ซ่อมเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ ยังไงช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่วยแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่ชมงาน ยังไงหาสาเหตุกันต่อไปครับ ให้รู้การเช็คโค้ดก่อนนะครับ ซ่อมแอร์อินเวอร์เตอร์ Sharp พอดีต่ออุปกรณ์ไม่ครบด้วยนะครับ ไม่แน่ใจจะมีปัญหาเปล่า แต่ว่า อาการก็คือคอมเพรสเซอร์ทำงานได้สักพักก็ตัดนะครับ ก็คือคอยล์ร้อนทำงานได้ก็ตัด แรงไฟจากบอร์ดคอยล์เย็นไปคอยล์ร้อนก็ปกตินะครับ ไม่ผิดไม่อะไร วัดดูแรงไฟอีกทีนะให้เห็น ที่เมื่อกี้ใช่ไหมวัดแล้วไปตั้งเป็น เอ ซี นะครับ ก็คือถ้าอยู่ในบอร์ดก็จะเป็นขา ขา N นะขา N ขา N กับขาสองนะครับ แต่นี้ไอจะต่อกับ N กับกาวอยู่นะครับ จะต่ออย่างนี้ฮะ วัด N นะครับ จริงๆจะถ้าในในเมนบอร์ดที่ต่อจริงจะเป็นสองนะครับ แต่นี้เป็นกาวนะครับ เพราะ อาศัยซ็อกเก็ตนะครับ มาเสียบ จะสวิงได้ประมาณนี้ มากสุดก็สิบหกโวลต์นะครับ ตัวนี้ของรุ่นนี้นะ สิบหก สิบเจ็ดโวลต์ ถ้าลอยลอยก็ไฟบอร์ดก็จะเป็นยี่สิบนะครับ ลอยสาย แล้วแต่รุ่นนะครับ มีหลายรุ่น แต่บางรุ่นที่เคยรอยวัดตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่นะครับ ฝั่งคอยล์ร้อน จะเป็น สิบสอง นะครับ สิบสอง โวลต์ เป็นบวกเป็นลบนะครับ